สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าทหารเมียนมาได้ใช้ปืนใหญ่และเฮลิคอปเตอร์เข้าโจมตีกองกำลังติดอาวุธต่อต้านรัฐบาลเผด็จการ ทางตะวันออกของประเทศ พยานและฝ่ายต่อต้าน กล่าวว่าการโจมตีในวันจันทร์ที่ผ่านมาทำให้ประชาชนต้องหลบหนีจากบ้านเรือน และไปร่วมกับผู้พลัดถิ่นอีกหลายพันคนที่หนีตาย จากการสู้รบในภูมิภาคดังกล่าวเมื่อเร็วๆนี้ ผู้อยู่อาศัยในรัฐกะยาที่มีพรมแดนติดต่อกับประเทศไทย กล่าวว่าทหารกำลังยิงปืนใหญ่จากตำแหน่งภายในลอยก่อ เมืองหลวงของรัฐกะยาเข้าไปที่ในแดนเมืองของเดโมโซ ซึ่งห่างออกประมาณ ซึ่งห่างออกไปประมาณ เก้าไมล์ ซึ่งกองกำลังประชาชน กล่าวว่าได้โจมตีกองกำลัง ของกองทัพอากาศ และกำลังถูกยิงอย่างหนักเช่นเดียวกัน กองทัพเมียนมากำลังต่อสู้ในหลายแนวรบ และพยายามที่จะควบคุมความสงบ นับตั้งแต่วันที่มีการรัฐประหารเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นอกจากนี้ ความขัดแย้งที่ยาวนานหลายสิบปีระหว่างกองทัพและกองทัพชนกลุ่มน้อย ก็ยังปะทุขึ้นอีกครั้ง ในขณะที่กองกำลังติดอาวุธ ที่เป็นพันธมิตรกับรัฐบาลประชาชนได้เพิ่มการโจมตีกองทัพ ซึ่งกองทัพ ที่มาจากการรัฐประหารก็ตอบโต้ด้วยอาวุธหนักและการโจมตีทางอากาศทำให้พลเรือนหลายหลายพันคนต้องหลบหนีเช่นเดียวกันในหน้าข่าวเฟซบุ๊กของกองกำลังป้องกันประชาชนกะเรนี ซึ่งเป็นกองกำลังติดอาวุธประจำรัฐกายาได้มีการโพสต์ข้อความว่า พวกเขาต้องปะทะกับกองทัพซึ่งกองทัพได้ส่งเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธสองลำเพื่อโจมตีทางอากาศในเย็นวันจันทร์ที่ผ่านมา สำนักข่าวรอยเตอร์ไม่สามารถติดต่อกับกองกำลัง ดังกล่าวได้ และโฆษกสภาทหารที่ปกครองเมียนมา ในขณะนี้ก็ไม่มีการรับสายเพื่อขอความคิดเห็นแต่ประการใด ในการต่อสู้ในรัฐกระยา ทำให้ผู้คนราวประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน คนในภาคตะวันออกเฉียงใต้ของเมียนมาต้องพลัดถิ่นฐานในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา หลายคนหนีเข้าไปในป่าและมีความต้องการอาหารและยา กองกำลังพลเรือนที่ส่วนใหญ่ ใช้ปืนไรเฟิลเท่าที่มีและ การฝึกที่ เป็นไปอย่างขีดจำกัด ได้ถูกจัดตั้งขึ้นในหลายเมืองและภูมิภาคของเมียนมา เพื่อท้าทายกองทัพและสนับสนุนรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติ เอ็น ยู จี ที่ รัฐบาลทหารพม่ากล่าวหาว่าเป็นผู้ก่อการ ผู้ก่อการกบฏ รัฐบาลรัฐประหารตั้งข้อหา เอ็น ยู จี และกองกำลังปกป้องประชาชน ให้เป็นผู้ก่อการร้าย ซึ่งเป็นการป้ายสีที่ใช้กองกำลัง ที่ใช้สำหรับกลุ่มผู้สนับสนุนประชาธิปไตยหลายกลุ่มเช่นเดียวกัน พลเรือนกว่า แปดร้อย คนถูกสังหารตั้งแต่มีการทำรัฐประหาร ตามตัวเลขที่อ้างโดยสหประชาชาติ แต่ทางด้านของสื่อท้องถิ่นก็รายงานว่าเป็นตัวเลขที่ต่ำเกินไป อาจจะเป็นไปได้ที่ การเสียชีวิตนั้นอาจจะมีถึงประมาณเกือบ สองพัน คน มินองหลาย หัวหน้ารัฐบาลทหาร ก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า จริงๆแล้วยอดตัวเลขที่ทางด้านของ ทหารเมียนมารวบรวมได้นั้นมีเพียงแค่ ไม่ถึงสามร้อยคนเท่านั้นจึงคาดว่าเป็นตัวเลขที่ ไม่อยู่ในกรอบของการที่จะรวบรวมได้นะครับเพราะว่า สงครามกลางเมืองนั้น ที่เกิดขึ้นนั้น นะครับย่อมมีเรื่องของการบาดเจ็บล้มตายเป็นเรื่องธรรมดา นะครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นนะครับในประเทศเมียนมาติดตามดูสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์ในช่องของดอกเตอร์ชาลอไลน์ด้วยวันนี้ขออนุญาตลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ย้ำเตือนครับ ชาลอ ไอ้หนุ่มหน้ามน คนประโคนใจ น้ำใจงามงามไพเราะ ชาลอชา ชาลอชา น้องตชาลอชา ชาลอชา น้องตชาลอชา เส้นทางชีวิต สองมือลิขิตมา สู้กับโชคชะตา สมญานามตามลำเลือ เรื่องราวดีๆ ให้น้องพี่ได้ปรึกษา ทางด้านกฎหมายวิชา ใครจะมาเอาเปรียบเรา ชาลอช ชา ด็อกเตอร์ชาลอชา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา ไอ้หนุ่มหน้ามน คน อีสานใต้ ไม่เคยทอดทิ้งใคร จำชื่อผมไว้ดอกเตอร์ชาลอ ชาลอชาลอด็อกเตอร์ชาลอชาลอด็อกเตอร์ชาลอชา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอ ชา ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าตุลานะครับ